สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับ รายการที่มีการอัปเดตข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาในปัจจุบันนะครับ วันนี้จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรนะครับ ไปติดตามกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับ พระกิ่งไพรีพินาศวัดบวรนิเวศ พิมพ์บัวเหลี่ยม ปี สองสี่เก้าห้า เนื้อทองเหลือง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับ พระสังกระจายวัดเงินคลองเตย พิมพ์มีหู ก่อนปี สองห้าศูนย์ศูนย์ เนื้อผง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นปลายครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหลวงปู่เทียนวัดบ่อเงินรุ่นแรก ปี สองสี่เก้าศูนย์ เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอบ ปี สองสี่แปดสาม เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ ปี สองห้าหนึ่งเก้า เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ เม็ดแตงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ พิมพ์เส้นเลยหู ปี สองห้าศูนย์แปด เนื้ออัปปาก้าชุบนิกเกิล มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับ เหรียญเจ้าคุณนอหลังเต่าบล็อกขยื่นวัดเทพศิรินทร์ปี สองห้าหนึ่งศูนย์ เนื้อกะไหล่ทอง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับ เหรียญขวานฟ้าหลวงพ่อหลุยวัดถ้ำผาบึ้ง ปี สองห้าหนึ่งห้า เนื้อกะไหล่ทอง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหลวงพ่อสายวัดพยัคฆาราม รุ่นสอง ปี สองสี่แปดสอง เนื้อเงิน มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับ เหรียญหลวงพ่ออุ้นวัดตาลกง รุ่นสี่ ปี สองห้าสี่สี่ เนื้อทองคำ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ สิบ อันดับพระเครื่องนะครับที่ทางทีมงานพระเครื่องสามมิติของเรานะครับทำการรวบรวมข้อมูลแล้วก็เอามารีเสิร์ชนะครับนะไม่รู้ว่าจะตรงใจเพื่อนๆบ้างหรือเปล่าครับเหมือนเดิมถ้าเพื่อนๆอยากรู้พระอะไรหลวงพ่ออะไรมีการเช่าหาในปัจจุบันราคาเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพจและ YouTube นะครับพระเครื่องสามมิติของเราด้วยอยากให้ถึง สองแสน ซับไวๆนะครับ วันนี้ผมแอดมินแบงค์นะครับต้องจากลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ